สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยพาดูจะพามาดูวิธีการทำอ่อมเครื่องในวัวนะคะ ใส่ผักหลายๆชนิดก็จะมีผักหอม โหระพาชีลาว แล้วอีกอันหนึ่งก็คือใบชะพูนะคะ หรือว่าผักอีเลิศบ้านเรา ส่วนประกอบส่วนผสมก็จะมีหอมแดงกระเทียม แล้วก็ใบใบมะกรูดพริกนะคะพริกก็คือจะเอาทำเป็นลูกโดดนะคะ จะมีข่าและก็ตะไคร้ และนี่ค่ะ เครื่องในวัวที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหั่นตะไคร้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาตำเลยนะคะ นี่นะคะค่ะ ตะไคร้ตำละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็จะเอากระเทียมใส่เข้าไปแล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วเราจะตำกันค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ พริกแห้ง นี่นะคะ แล้วเราก็จะตำให้ละเอียดได้แล้วนะคะ พริกแห้งกระเทียมหอมแดงแล้วก็ตะไคร้เราตำละเอียดแล้ว แล้วเราก็จะไปทำกันค่ะ นี่นะคะ เราก็ตำเครื่องแล้วเราก็มาลงกระทะหรือหม้อก็ได้ค่ะ แต่อันนี้จะเป็นกระทะนะคะ เราก็มาคั่วพริกกระเทียมหอมแดง ที่เราโขลกไว้ตำไว้ที่มันละเอียดแล้วคั่วไปให้มันมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาเครื่องในวัวใส่เข้าไปค่ะ เรายังจะไม่เติมน้ำนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจนมีกลิ่นหอม จนมีกลิ่นหอมนะคะ เราถึงจะเอาเครื่องในวัวใส่เข้าไปค่ะ แล้วมีกลิ่นหอมแล้วเราก็เอาเครื่องในวัวใส่เข้าไปเลยนะคะ ก็คนสักพักหนึ่ง แต่เราไม่ได้คั่วนานเพราะว่าเครื่องในวัวของเราได้ต้มสุกแล้ว ค่ะเมื่อคั่วไปแล้วได้ที่แล้วนะคะ สักพักหนึ่งเราก็เอาปลาร้านะคะ ประมาณสามช้อนแกงเลยค่ะ คั่วเข้าไปด้วยค่ะ ใส่ก่อนเพื่อนเลยนะคะ ตามด้วยชูรสนะคะ สักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่มาก แซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ สักครึ่งช้อนแกงช้อนโต๊ะเรานี่แหละค่ะ ด้วยใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ลูกโดดใส่เข้าไปเลยค่ะ ด้วยน้ำล้างครกเลยนะคะนี่น้ำล้างครกเลย ไม่ต้องใส่มากนะคะน้ำหอมมากเลยค่ะ น่ากินมากเลย ทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วเราก็จะเอาผักมาใส่นะคะ ค่ะเราก็จะใส่ข่าอ่อนลงไปนะคะ ฝานเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ก็เอาตะไคร้ที่เราหั่นด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำผักใส่ค่ะ อันนี้ก็คือใบชะพูนะคะ หรือผักอีเลิศบ้านเราใส่เลยค่ะ ตามด้วยโหระพานะคะ ผักชีลาวค่ะ ต้นหอมนะคะ ผักกาดขาวนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่พอดีมีนะคะนี่ ก็เลยใส่ให้มันเพิ่มรสชาติในความหวานนะคะ ผักทุกอย่างเราได้ใส่ลงไปครบทุกอย่างแล้วนะคะ ทีนี้เรามาคนให้มันเข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็คนให้มันเข้ากันเมื่อผักยุบเราก็ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ชิมรสชาติแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนก็ลองชิมดูนะคะ ว่ามันอร่อยไหม ถ้าไม่อร่อยเราก็เพิ่มสิ่งที่มันขาดไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ ค่ะอ่อมเครื่องในวัวใส่ผักต่างๆก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ สีสันหน้าตาก็น่ากินมากเลยค่ะ แม่อ้อยก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ